สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกมเดิมเนาะกับ Undawn นะครับวันนี้เนี่ยนะครับเรามาดึกหน่อยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับไปเอาของฟรีกันอีกแล้วนะครับบอกได้เลยว่าตามสไตล์ช่องเรานะฮะของฟรีเนี่ยใครๆก็ชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆนะครับรวมไปถึงผมด้วยนะ <laughs> ผมก็ชอบนะครับของฟรีสำหรับเกมนี้เนาะวันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเอาของฟรีกันนะครับแล้วก็ได้เยอะมากนะครับเป็นกิจกรรมที่เราจะได้ทั้งทองนะครับแล้วก็ silver รวมไปถึง skin ปืนฟรีด้วยนะครับแล้วก็ พวกไอเทมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่เราจะได้ในกิจกรรมนี้เนาะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปทำกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะอันดับแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับมาที่หน้าหลักของเรานะครับให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับกดไปที่เมนูที่เป็นรูปกล่องของขวัญนะครับผมมันจะเป็นกล่องของขวัญเล็กๆนะครับของผมเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะครับผมย้ายลงมาตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยย้ายเนี่ยนะครับมันจะอยู่ติดกันกับหลอดเลือดนะครับมันจะอยู่ข้างหลังหลอดเลือดเลยนะครับกดเข้าไปเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเจอตรงนี้เนาะก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับมันก็จะมีอยู่2กิจกรรมเนาะก็จะเป็นกิจกรรมเตรียมงานปาร์ตี้แล้วก็สร้างทีมเฉพาะกิจรวมกันเรารอดนะครับให้เรากดไปที่ภารกิจแรกเลยนะครับเป็นกิจกรรมเตรียมงานปาร์ตี้นะครับระยะเวลาของกิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่ 29 นะครับไปจนถึงวันที่ 13 เดือนหน้านั่นเองครับกดเข้าไปเลยจากนั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะมาเจอหน้านี้เนาะอย่างแรกเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยครับไปรวมทีมกับคนอื่นมาก่อนนะครับมันจะมีอยู่2เมนูนะเตรียมเสบียงกับเมนูทีมนะครับกดมาที่เมนูทีมก่อนตรงนี้นี่นะครับผมได้รวบรวมทีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ต้องรวบรวมทีมมาให้ครบ5คนนะครับแล้วก็มากด login ตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่5ช่องเนาะก็วิธีการที่เราจะเชิญเพื่อนเนี่ยนะครับก็ให้เรากดคำว่าเชิญเลยก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะโชว์เป็น โค้ดทีมนะครับหรือว่าโค้ดเชิญนะครับเพื่อนๆก็ก๊อปโค้ดตัวนี้เนี่ยนะครับเอาไปวางที่แชทโลกก็ได้นะครับหรือว่าจะใครที่มีเพื่อนเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยครับ หรือว่าจะเป็นภายในแคมป์เดียวกันก็ได้ให้เขาเอาโค้ดตัวนี้เนี่ยไปกรอกนะครับเราก็จะเชิญเพื่อนมานะครับหรือว่าเราจะเอาโค้ดของคนอื่นเนี่ยมากรอกใส่ตรงนี้ก็ได้เนาะนะครับเราก็กดไปนะครับเชิญให้ครบ5คนนะครับแล้วก็มากด login ตรงนี้ด้วยนะครับโอเคเมื่อเพื่อนๆเชิญคนอื่นครบแล้วเนี่ยนะครับก็มาดูกติกากันก่อนนะครับกติกาของเขาเนี่ยนะครับมันก็จะมีเหรียญเหรียญหนึ่งนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเป็นเหรียญโทเค็นนะครับซึ่งเหรียญโทเค็นเนี่ยนะครับเราก็จะเอาไว้เตรียมพวกวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆให้มันสำเร็จนะครับไปในแต่ละ quest ในแต่ละ quest นะครับและแต่ละ quest เนี่ยมันก็จะมี รางวัลให้เรานะครับอย่างเช่นอันแรกนะครับผมเตรียมเสบียงเนี่ยมันจะมีอยู่3อันใช่ป่ะเนี่ยตรงหน้าวิดีโอเลยนะครับซึ่ง3อันนี้เนี่ยมันก็จะมีของรางวัลที่แตกต่างกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาพูดทีหลังเนาะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ ก็เมื่อเพื่อนๆเชิญเพื่อนมาครบ5คนแล้วเนี่ยนะครับ ภายในวันที่29ถึงวันที่30เนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับจะต้องมา login นะครับผมในเมนูตรงนี้นะครับในเมนูทีมนะครับให้มันครบ5คนนะครับผมวิธีการรับเหรียญโทเค็นเนี่ยนะครับก็วิธีแรกเลยก็สามารถกดแชร์ได้นะครับมันจะมีปุ่มแชร์อยู่นะครับผมที่เขียนว่าแชร์โทเค็นอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมตรงนี้เนาะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับกดแชร์ไปนะครับแชร์ลง Facebook ลงMessenger ก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้โทเค็นมานะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับก็เป็นวิธีเชิญเพื่อนนั่นแหละนะครับ ผมก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะนะครับวิธีเชิญเพื่อน เมื่อชวนผู้เล่นเข้าทีมแล้วเนี่ยนะครับผู้เล่นทุกๆคนที่อยู่ในทีมเนี่ยก็จะได้รับเหรียญโทเค็นเพิ่มขึ้นมาอีก2นะครับผมแล้วก็วิธีที่3นะครับที่เราจะรับเหรียญโทเค็นนะครับนั่นก็คือการทำ quest รายวันนะครับภารกิจ EXP นั่นแหละนะครับภารกิจรายวันเนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็ต้องทำอยู่แล้วนะครับทำทุกๆวันเนาะภารกิจนี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของเหรียญโทเค็นมาเหมือนกันนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของการรับเหรียญโทเค็นเนาะกติกาของเขานะครับตรงนี้เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 29 นะครับถึงวันที่ 13 สิงหาคมนะครับของรางวัลนะครับของรางวัลเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ แพ็ควัตถุดิบขั้นสูง 5 อันนะครับแพ็คเอาชีวิตรอดพื้นฐาน 3 อัน silver 50,000นะครับ silver ได้เยอะมากๆเลยกิจนี้เพื่อนๆหลายคนที่ กำลังขาด silver เนี่ยผมว่าต้องชอบแน่ๆเลยนะครับแพ็คนำทางโลหะ 1 อันแต้มทักษะนะครับแล้วก็ กระเป๋าของขวัญค่าความมีส่วนร่วมแคมป์โก 30,000นะครับรวมไปถึง skin ปืน AK ด้วยนะครับกล่องกระสุนนะครับแล้วก็คูปองแต้มค่าเงินอีกเท่าไหร่ 20,000 เลยเหรอใช่เหรอใช่ปะอันข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นคูปองแต้มค่าเงินนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคนะครับ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยเชิญเพื่อนครบ5คนแล้วนะครับแล้วก็ทำ quest รายวันนะครับทำภารกิจที่มันได้โทเค็นมาแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยครับกดมาที่คำว่าเตรียมเสบียงเนาะมันก็จะมี3เมนูนะครับเมนูแรกนะครับเตรียมเสบียงเนี่ยนะครับถ้าเรากดค้างเนี่ยมันก็จะโชว์นะครับว่าอันนี้เนี่ยถ้าเราทำเสร็จเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับเราก็จะได้พวกแพ็ควัตถุดิบคูณ5นะครับแพ็คเอาชีวิตรอดพื้นฐาน3 silver 50,000นะครับแล้วก็แพ็คนำทางโลหะนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับกดมาที่คำว่าเลือกนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเราจะใช้เหรียญโทเค็นซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่48โทเค็นนะครับ เราจะต้องมาเลือกซื้อไอตัวไอเทมข้างล่างนี้นะครับผมมันก็จะมีบอกนะว่า ใช้กี่โทเค็นนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับผมอันขวาสุดเนี่ยนะครับมันก็จะใช้7โทเค็นแล้วเราก็จะได้คะแนนความคืบหน้ามา250นะครับ ลืมบอกนะครับ มันจะมีอยู่3อันใช่ป่ะอันแรกเนี่ยนะครับที่เป็นรูปเบอร์เกอร์แล้วก็มีบาร์บีคิวเนี่ยนะครับเราจะใช้ในส่วนของแต้มความคืบหน้า700นะครับเราถึงจะสำเร็จนะครับอันที่2นะครับที่เป็นรูปบ้านรูปแคมป์รูปที่นอนเนี่ยนะครับอันตรงกลางเนี่ยก็จะใช้700เหมือนกันนะครับเราถึงจะสำเร็จนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายเนี่ยที่เป็นรูปปืนเนี่ยนะครับผมเวลาเราทำเสร็จเนี่ยเราก็ได้ skin AK เนาะอันนี้เนี่ยนะครับก็จะใช้แต้มความคืบหน้า900นะครับเราก็กดไปเลยนะครับคำนวณดีๆนะครับ อันแรกใช้700ใช่ป่ะผมก็จะซื้ออันนี้ก่อนเลยนะครับมันใช้7โทเค็นนะครับก็จะได้คะแนนความคืบหน้ามา250นะครับ โอเคเรากดซื้อมาแล้วเนาะ250นะครับกดซื้อไปอีกรอบนึง เป็น500นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้กดซื้อไอ้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็3โทเค็นเนาะ ได้แต้มความคืบหน้า100นะครับ โอเคได้600แล้วนะครับ แล้วก็เอาอีกหนึ่งทีนะครับ โอเคเสร็จไปแล้วนะครับอันแรกนะครับ ต่อไปนะครับอันที่2เนาะก็จะเป็นเตรียมที่พักนะครับ เตรียมที่พักเนี่ยก็ซื้ออันนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ซื้อเหมือนเดิมนะครับ โอเคขึ้นมาเป็น500ความคืบหน้าแล้วเนาะแล้วก็ ซื้อไอตัวนี้เหมือนเดิมนะครับความคืบหน้า100นะครับใช้3โทเค็น โอเค แล้วก็อีกหนึ่งทีนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับเราเสร็จไปแล้ว2ภารกิจเนาะแล้วก็อีกอันนึงนะครับอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ skin นะครับ ก็ให้ตอนนี้เหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเหลืออยู่8นะครับ7โทเค็นนะครับ แล้วเราก็จะได้ความคืบหน้ามา250โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเราเหลือแค่อีก1โทเค็นเนาะเราก็ต้องมารอทำภารกิจพรุ่งนี้นะครับการทำ quest รายวันนะครับการเข้ามา login นะครับก็อย่าลืมด้วยแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็มาแลกนะครับความคืบหน้านะครับ ให้มันได้900นะครับสำหรับอันสุดท้ายเนาะโอเค2อันแรกเนี่ยเราเสร็จไปแล้วนะครับเรากดรับมาเลยนะครับโอ้ my god นะครับตั้ง 50,000 เย็ดเค เยอะจัดนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ได้ทอง 30,000 โอ้ พี่จะเยอะไปไหนเนี่ย มือสั่นเลยนะเหมือนถูกหวยรางวัลที่1โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยเราเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกัน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันดีกว่านะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างเนาะ ของรางวัลโอ้ได้ทองมา 30,000 ได้อะไรเนี่ย เตรียมงานปาร์ตี้นะครับกดรับมารัวๆเลยนะครับผมกดเปิดไปเลยครับผมโอ้ได้แต้มแคมป์นะครับ อันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ได้แต้มทักษะมา 2,500 นะครับ อันนี้กล่องอะไรเอ่ยเปิดมาครับได้คู่มืออุปกรณ์เสริมนะอู้อ่านไม่ทันนะครับตาลาย <laughs> แล้วก็ได้ทอง silver มา 50,000 นะครับ นี่โคตรเยอะ แพ็คออชิรอดพื้นฐานอันนี้ได้อะไรได้ผ้าพันแผลนะครับแอนติบอดีปลอกกระสุน อันนี้ได้อะไรเอ่ย ได้มะเขือเทศได้ไข่ได้แป้งฟักทองโอ้ ครบชุดเลยนะฮะ นี่ก็เป็น 30,000 ทองนะครับ กดรับมาเลยครับผมอันนี้ได้อะไรเอ่ย คู่มืออุปกรณ์เสริม อันนี้20กล่องเว้ยเปิดไปเลยครับผม โลหะหายาก20เกรดหายาก20 silver 2,000 โอ้ อันนี้ที่อัปเกรดนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ นี่เป็นไง ได้ของมาโคตรเยอะ เยอะจัด ใช้ยังไงหมดวะเนี่ย สุดยอด พี่จะเยอะไปไหน โอเคนะครับ รอบนี้เนี่ยเราได้ของมาเยอะอยู่นะ <laughs> นะครับ โอเคนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะนะครับผมในส่วนของการทำภารกิจนะครับหากเพื่อนนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วย ให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ